ไม่เถียงนะเพราะมันคือเรื่องจริง แต่ คุณจะทำโอกาสนั้นให้มันดีแค่ไหนแค่นั้นเอง ผมก็เชื่อนะว่าทุกคนมันต้องมีโอกาสอะแค่ว่าระหว่างที่ดวงยืนอยู่ข้างคุณอะคุณทำอะไรกับมันบ้าง คุณใช้มันยังไง แค่นั้นเอง คนที่ประสบความสำเร็จอะมันต้อง มีสามอย่าง ความสามารถ โอกาส วาสนา มีแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันแค่หาเลี้ยงตัวได้ แต่มันไม่ถึงกับไปอยู่จุดสำเร็จของชีวิต คือคุณมีความสามารถ คุณก็ได้แค่มีความสามารถ คุณไม่มีโอกาสเลย ก็ใช้แค่ความสามารถคุณหาเลี้ยงตัว คุณมีโอกาส แต่คุณไม่มีความสามารถ คุณจะได้โอกาสแค่ครั้งเดียว ซึ่งพอคุณได้โอกาสนั้นปุ๊บความสามารถคุณไม่ถึง คุณก็จะได้แค่เลี้ยงตัวแค่ครั้งนั้น วาสนาเป็นสิ่งที่มันสร้างมันไม่ใช่สร้างไม่ได้ มันต้องรอ แต่เชื่อผมนะว่ามันเริ่มก่อนมันมีเขาเรียกว่า ทางลัด คุณเริ่มจากพัฒนาความสามารถก่อนคุณทำความสามารถให้คุณดี โอกาสมาคุณคว้าทุกโอกาส แล้ววาสนามันจะเป็นของคุณไม่เถียงนะเพราะมันคือเรื่องจริง แต่ คุณจะทำโอกาสนั้นให้มันดีแค่ไหนแค่นั้นเอง ผมก็เชื่อนะว่าทุกคนมันต้องมีโอกาสอะแค่ว่าระหว่างที่ดวงยืนอยู่ข้างคุณอะคุณทำอะไรกับมันบ้าง คุณใช้มันยังไง แค่นั้นเอง คนที่ประสบความสำเร็จอะมันต้อง มีสามอย่าง ความสามารถ โอกาส วาสนา มีแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันแค่หาเลี้ยงตัวได้ แต่มันไม่ถึงกับไปอยู่จุดสำเร็จของชีวิต คือคุณมีความสามารถ คุณก็ได้แค่มีความสามารถ คุณไม่มีโอกาสเลย ก็ใช้แค่ความสามารถคุณหาเลี้ยงตัว คุณมีโอกาส แต่คุณไม่มีความสามารถ คุณจะได้โอกาสแค่ครั้งเดียว ซึ่งพอคุณได้โอกาสนั้นปุ๊บความสามารถคุณไม่ถึง คุณก็จะได้แค่เลี้ยงตัวแค่ครั้งนั้น วาสนาเป็นสิ่งที่มันสร้างมันไม่ใช่สร้างไม่ได้ มันต้องรอ แต่เชื่อผมนะว่ามันเริ่มก่อนมันมีเขาเรียกว่า ทางลัด คุณเริ่มจากพัฒนาความสามารถก่อน คุณทำความสามารถให้คุณดี โอกาสมาคุณคว้าทุกโอกาส แล้ววาสนามันจะเป็นของคุณไม่เถียงนะเพราะมันคือเรื่องจริง แต่ คุณจะทำโอกาสนั้นให้มันดีแค่ไหนแค่นั้นเอง ผมก็เชื่อนะว่าทุกคนมันต้องมีโอกาสอะแค่ว่าระหว่างที่ดวงยืนอยู่ข้างคุณอะคุณทำอะไรกับมันบ้าง คุณใช้มันยังไง แค่นั้นเอง คนที่ประสบความสำเร็จอะมันต้อง มีสามอย่าง ความสามารถ โอกาส วาสนา มีแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันแค่หาเลี้ยงตัวได้ แต่มันไม่ถึงกับไปอยู่จุดสำเร็จของชีวิต คือคุณมีความสามารถ คุณก็ได้แค่มีความสามารถ คุณไม่มีโอกาสเลย ก็ใช้แค่ความสามารถคุณหาเลี้ยงตัว คุณมีโอกาส แต่คุณไม่มีความสามารถ คุณจะได้โอกาสแค่ครั้งเดียว ซึ่งพอคุณได้โอกาสนั้นปุ๊บความสามารถคุณไม่ถึง คุณก็จะได้แค่เลี้ยงตัวแค่ครั้งนั้น วาสนาเป็นสิ่งที่มันสร้างมันไม่ใช่สร้างไม่ได้ มันต้องรอ แต่เชื่อผมนะว่ามันเริ่มก่อนมันมีเขาเรียกว่า ทางลัด คุณเริ่มจากพัฒนาความสามารถก่อน คุณทำความสามารถให้คุณดี โอกาสมาคุณคว้าทุกโอกาส แล้ววาสนามันจะเป็นของคุณไม่เถียงนะเพราะมันคือเรื่องจริง แต่ คุณจะทำโอกาสนั้นให้มันดีแค่ไหนแค่นั้นเอง ผมก็เชื่อนะว่าทุกคนมันต้องมีโอกาสอะแค่ว่าระหว่างที่ดวงยืนอยู่ข้างคุณอะคุณทำอะไรกับมันบ้าง คุณใช้มันยังไง แค่นั้นเอง คนที่ประสบความสำเร็จอะมันต้อง มีสามอย่าง ความสามารถ โอกาส วาสนา มีแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันแค่หาเลี้ยงตัวได้ แต่มันไม่ถึงกับไปถึงจุดสำเร็จของชีวิต คือคุณมีความสามารถ คุณก็ได้แค่มีความสามารถ คุณไม่มีโอกาสเลย ก็ใช้แค่ความสามารถคุณหาเลี้ยงตัว คุณมีโอกาส แต่คุณไม่มีความสามารถ คุณจะได้โอกาสแค่ครั้งเดียว ซึ่งพอคุณได้โอกาสนั้นปุ๊บความสาม